ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากรับรู้ได้ว่ามีสัตว์อสูรกำลังแอบติดตามเขามา เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามันจะต้องเป็นคนก่อนหน้านี้ที่อยู่ในหอประมูลแห่งเมืองจักรพรรดิอย่างแน่นอน เพราะคำพูดบางคำของถังอู่ที่ได้ทำลายความภาคภูมิใจของเขาจนหมดสิ้น วิหกเพลิงค่อยๆพาตัวชิงสุยทะยานออกจากเมืองธรรมไตร ในตอนนี้เบื้องล่างเต็มไปด้วยถิ่นทุนกันดารที่แสนกว้างขวางช่างเป็นพื้นที่ที่แตกต่างจากเมืองหลวงของมหาทวีปเหลือเกิน ชิงสุยค่อยๆชะลอตัวลงอย่างช้าๆเขารู้ดีว่าคนที่แอบตามมาจะต้องตามมันจับตัวเขาอย่างแน่นอน แม้แต่การประมูลก็ยังเต็มไปด้วยความไม่เป็นธรรม ความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นได้เมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ในระดับเดียวกัน หากมีความต่างชั้นเกิดขึ้นการกดขี่ก็จะตามมา ตัวอย่างง่ายๆก็คือคนที่ประมูลเงินแข่งกับชิงสุย เขาใช้อำนาจในการกดดันผู้อื่นมันถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะจัดการกันคนที่ติดตามมาเหล่านี้ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าอยู่ที่นี่จงออกมาซะชิงสุยและกล่าวเบาๆเสียงของเขาดังกระจายไปกว่าหนึ่งลี้ เสียงสัตว์อสูรกำลังกระพือปีกค่อยๆดังขึ้น นกกระเรียนปีกดำทั้งสามตัวก็ค่อยๆปรากฏขึ้นรอบๆตัวของชิงสุย มีคนทั้งหมด5คนอยู่บนหลังนกกระเรียน4คนเป็นชายชรา และอีกหนึ่งคนเป็นชายหนุ่มที่มีอายุแก่กว่าชิงสุยเล็กน้อย ระดับการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเจ้าก็ไม่เลวนัก ข้าไม่คิดหรือว่าเจ้าจะหาพวกข้าเจอจากระยะนี้ ชายชราคนหนึ่งที่สวมเสื้อผ้าบางๆกล่าวตอบอย่างช้าๆ ใบหน้าของชายชรานั้นไม่ได้ดูดีเลย คิ้วทั้งสองข้างติดกันราวกับหนอนสีดำ ดวงตาที่มีขนาดเล็กเท่าถั่วมาพร้อมกับจมูกที่ใหญ่เกินมนุษย์มนา ใบหน้าที่ดูเห็นแก่ตัวช่างเป็นใบหน้าที่ทุกคนไม่อยากจดจำ ชายชราอีกสาม คนที่เหลือดูเหมือนคนปกติแต่ใบหน้าของเขาเหล่านั้นตั้งเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ทำไมพวกเจ้าจึงต้องแอบติดตามข้า แม้ว่าชิงสุยจะรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังตัดสินใจถาม ทำไมพวกเราต้องตามเจ้ามานั้นหรือ ข้าจะยอมบอกเจ้าก็ได้เพราะเจ้ากำลังจะตาย เจ้าช่างไม่รู้ที่ต่ำที่สูงกล้ากระทำการอุกอาจ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นสมาชิกตระกูลถังอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มจ้องมองชิงสุยด้วยความโกรธขณะกล่าว ชิงสุยยิ้มตอบ จากคำพูดก็รู้แล้วว่าพวกเขาจะต้องเป็นคู่แข่งที่ประมูลของแข่งกับชิงสุยอย่างแน่นอน เพราะมีเสียงหนึ่งที่คุ้นเคยมาก มันเป็นเสียงเดียวกับในหอประมูล แล้วเจ้าไม่กลัวตระกูลถังจะหวนกลับมาจัดการกับเจ้าหรือ ข้าเป็นเพื่อนกับคนในตระกูลถังชิงสุยยิ้มและกล่าวตอบชายหนุ่มเพื่อน อย่าพูดจาไร้สาระเลยข้าคิดไม่ออกเหมือนกันว่าอะไรจะสามารถเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าสามารถรักษาถังฉงได้เพราะเจ้าก็เป็นเพียงแค่หมอพเนจรและก่อนหน้านี้ในหอประมูล ดูเหมือนว่าตระกูลถังจะเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดใช่หรือไม่ และเจ้าคิดว่าคนยากจนเช่นเจ้าพวกเขาจะกล้ารับเจ้าเป็นเพื่อนหรือชายหนุ่มหัวเราะแล้วมันจะเป็นอะไรไปหรือว่าข้าจะเป็นเพื่อนกับคนในตระกูลถังไม่ได้มิตรภาพไม่ได้ถูกวัดด้วยความมั่งคั่งหรอกนะชิงสุยตอบกลับ เจ้าคงไม่เข้าใจการกระทำทั้งหมดของพวกเขาสินะมันก็เป็นเพียงแค่การชดใช้หนี้เท่านั้นเองเจ้าคิดว่าราคาความเป็นเพื่อนนั้นมีราคาถูกขนาดนั้นเลยหรือชายหนุ่มพูดด้วยความรังเกียจ ชิงสุยเองก็ช่วยไม่ได้ที่จะต้องคิดเล็กน้อยถ้าหากไม่ใช่เพราะศักยภาพของเขา เขาก็คงไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับตระกูลถังได้และมันก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งคนที่ไร้ความสามารถใครมันจะไม่อยากคบ เจ้าก็เลยอ้างเหตุผลต่างๆนานามาเพื่อจะสังหารข้าแค่นั้นหรือชิงสุยยิ้มและมองกลับไปยังชายหนุ่มขณะถามจงมอบสิ่งของโบราณมาให้ข้าและจงคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิต ข้าอาจจะใจดีพอลืมเรื่องราวทั้งหมดชายหนุ่มจ้องมองชิงสุยขณะพูดด้วยเสียงที่โดดเด่นชิงสุยมองหน้าชายหนุ่มพร้อมทั้งส่ายหน้าทำไมในโลกใบนี้ถึงมีคนโง่งมมากมายนักเมื่อคำพูดของชิงสุยจบลง ชายหนุ่มที่ยืนด้านหลังก็ล้มคุกเข่าลงในทันทีเนื่องด้วยผลจากเข็มเงินที่พุ่งทะยานปักลงบนบริเวณหัวเข่าของเขาพอดีแม้ว่าเข็มเงินจะไม่ได้เจาะทะลุหัวเข่าไปแต่มันก็รุนแรงมากพอที่จะทำให้รู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส หัวเข่าทรุดลงบนหลังสัตว์อสูรในทันทีหลังจากมันสัมผัสกับกระดูกหัวเข่าเสียงร้องโหยหวนแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่แทรกเข้าไปถึงกระดูกสันหลังร่างกายสั่นสะท้านไปทั่วสังหารมันฆ่ามันซะ ชายหนุ่มทุบลงบนหลังของกระเหรี่ยงปีกดำและร่ำร้องออกมาด้วยความทุกข์ทรมานชายชราทั้งสองคนบังคับนกกระเรียนปีกดำให้พุ่งไปทางชิงสุยแม้พวกเขาจะดูไม่อ่อนแอแต่ก็ห่างไกลจากพลังของชิงสุย เพื่อไม่ให้เสียเวลาชิงสุยจึงนำเอาระฆังสถานจิตออกมาใช้งานในทันทีเสียงที่ดังเจาะตัดผ่านเยื่อแก้วหูพุ่งตรงไปยังชายทั้งสองคนในทันที หนึ่งในสองซึ่งอยู่ในระดับขั้นปลายของปราณเทวกษัตริย์ตายคากระเรียนปีกดำ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นบ้าและเข้าห้ามหันกับนกกระเรียนปีกดำของตนเอง หลังจากเฝ้าดูชั่วครู่หนึ่ง ชายที่กำลังเข้าห้ามพันอยู่กับนกกระเรียนก็ถูกช่วยเหลือด้วยชายชรา และชายชราก็สังหารนกกระเรียนอย่างรวดเร็วด้วยความโกรธ ลูกไฟเพลิงแรกเริ่ม ชิงสุยเกิดความรู้สึกอยากทดลองความสามารถพิเศษของลูกไฟเพลิงและเพลิง แม้ว่าคนเหล่านี้จะดูอ่อนแอก็ตาม ลูกไฟเพลิงแรกเริ่มปรากฏขึ้นในมือของเขาอย่างรวดเร็ว สีของมันนั้นทำให้ชายชราที่เฝ้ามองถึงกับต้องตกตะลึง ในเวลาอันรวดเร็วเปลวเพลิงก็ได้เผาผลาญชายชราผู้นั้นจนมอดไม่เหลือฝุ่นผง ทำให้ชายชราทั้งสองคนและชายหนุ่มที่สูญเสียขาข้างหนึ่งไปตกอยู่ในอาการหวาดกลัว สีหน้าของพวกเขาซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะเปลวเพลิงที่ชิงสุยได้สร้างขึ้นมานั้นได้สังหารผู้ฝึกตนระดับปราณนักบุญพิโรธไปอย่างง่ายดาย ไม่ทราบว่าพวกเจ้ามาจากตระกูลใด ชิงสุยยิ้มขณะที่ค่อยๆเดินอยู่กลางอากาศแม้ว่าชิงสุยจะยังรู้สึกไม่อยากท้าทายกับเหล่าคนที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านี้ แต่มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาที่อาจจะต้องใช้มันในการตัดต่อและหลีกเลี่ยงปัญหา อีกฝ่ายไม่กล้าพูดจาใดพูดจาใด และไม่กล้าเข้าหำหันอีกแล้วชิงสุยสร้างลูกบอลเพลิงขึ้นใหม่อีกครั้ง มันเป็นลูกบอลที่อยู่ในระดับเดียวกันกับตอนที่เขาสังหารชายชราผู้แข็งแกร่งคนนั้นไป ปีหน้าของทั้งสามคนซีดลงอย่างชัดเจน พวกเขารู้ดีว่าวันนี้จะต้องเป็นวันตายอย่างแน่นอน แต่พวกเขาก็ยังยึดมั่นในความหวังอันน้อยนิด ถ้าข้าบอกเจ้าแล้วเจ้าจะปล่อยข้าไปอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มสาวด้วยริมฝีปากที่กำลังสั่นเทา พวกเราจะไม่พูด เพราะต่อให้พวกเราพูดไปพวกเราก็คงจะต้องตาย และคงนำพาหายนะสู่ตระกูลของพวกเรา ชายชรากล่าวอย่างแน่วแน่ หลังจากกล่าวจบชายชราก็รีบสะบั้นชีพตัวเองในทันทีโดยทิ้งชายหนุ่มและชายชราอีกคนหนึ่งไว้ในตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ศีรษะของชายหนุ่มถูกฟันโดยชายชราคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ และพุ่งทะยานไปทางเปลวเพลิงของชิงสุยอย่างไม่ลังเล ทักษะย่างก้าวก้าวเทวาเขาก็ได้หายไปจากสถานที่แห่งนี้เช่นกัน ไม่นานนักหลังจากชิงสุยจากไปผู้คนจากตระกูลหวานก็ได้เดินทางมายังที่แห่งนี้ และได้เห็นนกกระเรียนสีดำทั้งสามตัวตายสนิทมันเป็นเครื่องบ่งบอกให้รู้ในทันทีว่าคนในกลุ่มทั้งหมดจะต้องถูกสังหารจนหมดสิ้นแล้วนกกระเรียนปีกดำทั้งสองตัวตายด้วยอาการหัวใจระเบิด ไม่มีร่องรอยการประลองต่อสู้ใดๆดูเหมือนว่าคนที่สังหารจะเป็นคนที่มีพลังปราณขั้นเชี่ยวชาญและคงจะเป็นนักฆ่าอีกด้วยชายชราคนหนึ่งกล่าวหลังจากตรวจสอบมันช่างน่าแปลกนักคนเหล่านี้เป็นถึงนักบุญขั้นปลาย แต่กลับสังหารได้โดยง่ายชายวัยกลางคนขมวดคิ้วและส่ายหน้าจงกลับไปแล้วรีบตรวจสอบว่านายน้อยได้ทำอะไรผิดเอาไว้ไปซะชายวัยกลางคนขมวดคิ้วแต่ใบหน้าก็ยังคงไร้ซึ่งล่องลอยโศกเศร้าในที่สุด ชิงสุยก็ได้เดินทางข้ามไปสู่เมืองอื่นแต่เป้าหมายของเขายังคงเป็นการเดินทางเข้าสู่มหาทวีปราชันเหนือฟ้าแม้ระยะทางจะไม่สั้นมากและหากเดินทางโดยวิหกเพลิงก็คงใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดก็คงอีกเกือบครึ่งปี เพื่อจะเดินทางไปถึงสถานที่ที่เขาต้องการ เมื่อเวลาพลบัมมาถึงชิงสุยก็ได้พักอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองสองเมืองที่เพิ่งผ่านมาเขากลับเข้าไปสู่ดินแดนยกยุพราชอมตะอีกครั้ง เมื่อเข้าไปถึง ชิงสุยก็รีบตรงไปคว้าตะเกียงร้อยวิญญาณ มันทั้งหนักและเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่รุนแรง มันเป็นกลิ่นอายที่เต็มไปด้วยความโบราณ ภาวะแห่งจิตชิงสุยเริ่มเข้าสู่ภาวะแห่งจิต และเริ่มทำตามสัญชาตญาณทุกครั้งนั้นก็คือการเปิดใช้งานทักษะเบิกเนตรสวรรค์ ตะเกียงร้อยวิญญาณ สิ่งนี้คือส่วนหนึ่งของชิ้นส่วนโบราณ ผู้ใช้จะสามารถเพิ่มพลังจิตวิญญาณให้กับสัตว์ที่อยู่ภายใต้คำบัญชาซึ่งจะทำให้มันเกี้ยวกราดตลอดการต่อสู้ พลังในการโจมตีจะถูกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับความสามารถของมันเท่าที่รับได้ มันเป็นสมบัติที่สามารถใช้งานเอง จนกว่าค่าพลังภายในของมันจะหมดสิ้นไป และระดับของมันในตอนนี้ก็คือสมบัติระดับศูนย์ นี่คงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจคือระดับของมันนั้นช่างต่ำต้อยเหลือเกิน แต่เมื่อคิดวิเคราะห์ให้ดีขนาดมันมีระดับต่ำยังสามารถเพลงพลังแห่งจิตวิญญาณได้มากขนาดนี้ ดังนั้นถ้าหากมันก้าวขึ้นสู่ระดับสูงพลังของมันที่สามารถเติมเต็มได้ก็คงจะดีมิใช่น้อยเช่นกัน โดยทั่วไปเมื่อสิ่งของได้ดูดซับพลังไปสักพักมันก็จะพัฒนาจากระดับศูนย์ไประดับที่หนึ่งได้ด้วยตัวมันเอง แล้วด้วยอัตราส่วนเวลาภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะผนวกกับพลังปราณที่แสนเข้มข้นภายในชิงสุยจึงหวังว่าเมื่อเขาเดินทางไปถึงมหาทวีปราชันเหนือฟ้ามันจะก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่ดีขึ้น ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าหากมันพัฒนาแล้วความสามารถของมันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่แต่อย่างน้อยในตอนนี้เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำการฝึกฝนภาวะแห่งจิตเป็นเวลา 20 ครั้งต่อวัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ